สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องป้องปลายสุภูสุขคนครับผม สวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินทุกท่านทุกๆประเทศนะครับ เด้อ ครับวันนี้มีภารกิจด่วนอีกแล้วพี่น้อง ภารกิจด่วนนะครับอยู่ใต้ห่มใหม่พี่น้องแล้ว ครับผมไปเบิ่งกันครับ ผมว่าช่างน้อยมีภารกิจหยังครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันนะครับเนาะไปพี่น้องปะ ครับพี่น้อง เรียกว่าทำความสะอาดหน้าบ้านสำนักงานแพรวพราวครับผม วันบัง ทิวทัศน์แล้วครับพี่น้องวันนี้แม่ต้อยก็มานั่งยืนให้กำลังใจที่เก่าแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ท่ามกลางแสงแดดครับผม <laughs> แดดกับแดดส่วนใหญ่ก็บ่าย 3ครับผมแดดอ่อนๆว่าท่านอ่อนไปไหนครับนั่งแก่จังหน่อยอยู่ <laughs> นี่แหละครับ
เครื่องอ่อน
มันอยู่ใกล้สายไฟพี่น้องนะเห็นบ่สายไฟก็สิตัดออกจังหน่อย เพื่อว่าให้มันเดี๋ยวเบิ่งข้างในทิวทัศน์สวยงามในแม่ต้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมครับ
เพราะว่ามันหกมันบ่มีผู้เกียนออก
ครับเราร่วมด้วยช่วยกันทึกกันพี่น้องทีมงานแสงทองฟินแลนด์ มาเบิ่งว่าตัดออกแล้วสีงามสัปใดพี่น้องเป็นกำลังใจให้ซ่องสร้างหน่อยภาพเพื่อนด้วยนะครับเด้อกันไปต่อยแสงทองฟินแลนด์ครับผมเสียดซอยกันที่เก่าแหละพี่น้อง ยังไดบ่ดีก็เฮ็ดออกครับผมต้นนี้แรกก็สิต้นข้าวคือกันเด้อพี่น้องต้นข้าวก็สิได้เจียดออกคือกันเพราะว่าต้นข้าวมันยาว นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไปซ้อนกันครับผม
เบิ่งพี่น้องกำลังโล่งแล้วค่ะ สร้างน้อยโตดปวดอยู่เทิงๆหุ่น <laughs>
ประมาณหลายรอบอยู่พี่น้องมื้อนี้
เพิ่นน่ะ
แต่ว่าก็หลายแล้วครับผม
แปลนพวกก็ราคานี่
เดี๋ยวมันไก่สายไฟเราไม่ต่อยเนาะ
แม่นค่ะ
ไก่สายไฟยันไฟสอดไฟหยังพี่น้อง
มันใกล้สายไฟ
เลี้ยวออก
แม่นค่ะ
พอเขาตัดแล้วก็สีคอนใส่รถเสด็จไปถิ่มประมาณ3-4เถียวอยู่ครับมันหลายหมดครับ
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
ข้างล่างนี่ก็จะโล่งแล้วเนาะค่ะเนาะวังหังหันหกอึมครึมอยู่พี่น้อง ค่ะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เฮา หาดลงมาแล้วสร้างหน่อยตัดลงมาแล้วก็หลายเติบแล้วพี่น้อง ตัดลงมาก็หลายเติบแล้ว งาคูดมันแกนที่แรกว่าสิเอาเลื่อยเลื่อยเอาเลื่อยบ่ได้เลย
แกนครับพี่น้องครับคุณ สุดยอดเลย
เลยได้ขึ้นตัดเอาค่ะ ลงแล้วพี่น้อง
ความสะอาดบ้านพี่น้องก่อนไลฟ์สดพี่น้อง
ก่อนไลฟ์สดครั้งต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่ามัน หกมันอึมครึมหลายมันก็แนมบ่เห็นอิหยัง
เดี๋ยวเขามาไว้นะครับ
ตอนนี้ แม่น
เปลี่ยนแล้วก็วันนี้
นี่ก็กำลังแปลนกำลังโล่งกว่าเก่าแล้วค่ะพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องมันพ่อแล้วครับ
จงไว้ถ้าเฮ็ดโฮมนำติ
ผมมันหันมาเราออกหลายสิคนล้นพ่อนะครับ ออกพอดีพอดี
อาจารย์บ่ขีดสายไฟเฮาเนาะ
เนี่ยมันถือสายไฟ
ต้นอันนี้ก็บ่แม่นสิได้ออกอีกจักหน่อยอยู่บ่นี่นี่ง่าย่อมนี่
ต่ออยู่ต้นยุ่ม
มันหกมันอัน สูง
ลงแต่ของเรา
อย่าโดดใส่ง่าคูนเด้อติ
เวลาควันมานี่ โอเคพี่น้องค่อยติดตามโซ่ครับผม ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนงานสัปดาห์ครับผมค่อยติดตาม ครับพี่น้องรถแรกเต็มนะครับผม เดี๋ยวจะเอาไปชิมก่อนครับผมนี่ครับ ตัดลงมาแล้วนะครับเนาะ ครับผม กระสีโล่งก็เกาหลายครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นบางทิวทัศน์นะครับไก่สายไฟแล้วครับเอาออกแล้วก็โอเคแล้วครับผม กระสีต้นย่อมกระเสียวออกจะน้อยเยอะครับผมเพราะถือทั้ง4 บาทนะครับเนาะ ครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันครับผม ทำความสะอาดก่อนไลฟ์สดทำครั้งที่14ครับพี่น้อง กระสีอาดสะอาดหูสะอาดตาดีครับผม หลังจากสร้างน้อยว่างการว่างงานแล้วนะพี่น้องเนาะอย่าผ่านแล้วก็เสียมาสิละพี่น้องมาเฮ็ดกอแก่ๆก็ผิดแล้วครับผม ไปพี่น้องปะเอาไปทิมมันนี่ เอาไปทิมใส่บ่อขยะประจำหมู่บ้านที่เก่าแล้วครับผม คอยติดตามนะครับเด้อว่า ออกมาแล้วงามซ้ำไหนครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ซ่องช่างหน่อยภาพเพื่อนนี้นะครับเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนละ1ไลค์1แชร์นะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ สร้างหน่อยไม่ใหญ่นอน นอนหลับนอนหลับอยู่ในเฮียนนี่ เมื่อขึ้นโพโวไปเวเด็กหน่อยก็บ่มีอยู่เฮียนเอา ผู้อยู่ผู้เดียวสมออีหนู หนูอีหนูก็บ่มีเลย มันหนีเข้าไปในบ้านหาอามัน เดี๋ยวไปเอาผู้ใดฟันต้นไม้ ผู้ใดฟันต้นไม้นั่นเลี้ยวเบิ่ง เอาต้นไม้ขาดลงเอาคนตัวน่ะ ก็ได้คือจังสร้างหน่อยแท้คือซั่นฟันงาคูนของพี่น้องก็ โอ้โหไปเบกไปซองมึงแม่นอีหลีเขามาฮ้อนงาคูนออกจากสายไฟให้ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเขา พวกเขามาเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดให้แม่ใหญ่แปลนมีหยังก็มาเฮ็ดให้ดอกเขาบ่ใส่บ่ยากดอก ใส่ง่ายอยู่ นึกว่าอันใดเขาก็มาเฮ็ดอยู่ มื้อนี้ก็ คือจัง อวยพรให้เขาอยู่ดีมีแห้งให้มีโชคมีลาภ หาอิหยังก็ให้ได้คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
ครับผม
สมดังปรารถนา
สาธุคุณยายก็คือกันอยู่ดีมีแห้งเป็นลมโพดลมใจให้ลูกหลานไปต่อไป
เออก็มื้อนี้ มื้อนี้ก็โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างน้อยพาเพลินในเด้อค่ะเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆยาย
ขอลูกหลานที่ เป็น แม่นเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานลูกหลานก็เสิร์ชสู้ เสิร์ชหน้าสู้ตาให้ดีอยู่อ่ะคลิปนี้ก็พอซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวสิแป้นะก็ยายบัดเนี่ยไปคอนไปถิ่มขยะกันนะยายเด้อ
เออ
โอเคครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้องหลังจากอันได้พวกยายทวดอวยพรให้แล้วครับเนาะ คือเป็นแต่ก็ยายทวดมากินนะครับผมอวยพรให้ช่างน้อยโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องก็นี่แหละครับผม แล้วอะไรพี่น้องมานี่ เที่ยวที่สองครับผมเที่ยวที่สอง ครับ เต็มรถเลย งานนี้ก็ใกล้หลังคาพี่น้องนี่ เดไปทางหลังคาก็ตัดออกจะน้อยนะครับเราจะมาถือสายไฟแล้วครับเนาะครับมาเบิ่ง หลังจากที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะว่าสิออกมางามส่ำใดครับพี่น้อง นี่ครับผมโล่งเดียวแล้วครับตอนนี้ โล่งเดียวก็เกาหลายครับผม อาหารถือสายไฟพี่น้องหันก็เลยตัดออก ครับผม นั่นเสียพี่น้องว่างจากการจากงานกลับมาเล่นเทสหันเทคนิคยังทีแหละครับผม นี่ห่างจากสายไฟครับผมมันนี่ กสิโล่งก็เก้าบัดครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ สำนักงานแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ ก่อนไลฟ์สดพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับผมทำความสะอาดก็ก้อยแกกซอยกันพี่น้อง ก็ทีเดี๋ยวสร้างหน้าที่เอาไปถิ่มนะครับพี่น้องวันนี้ เอาไปถิ่มมองว่าขยะแล้วครับผมรอบที่สองแล้วครับพี่น้อง ครับผม นี่ก็เฮ็ดคลิปทำความสะอาดนะครับเนาะมื้อนี้ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่างน้อยพาเพลินเลยนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ช่างน้อยก็เฮ็ดคลิป ทำความสะอาดหน้าบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ ช่างน้อยก็ขอฝากคลิปไว้สั้นเท่าก่อนครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่างน้อยพาเพลินด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยนะครับผมครับขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะสุดท้ายนี้ช่างน้อยก็จะฝากไปทำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้านะครับเนาะว่าสิเฮ็ดอหย่างนะครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ